สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ นี่อยู่กับผม JJ Master นะครับ วันนี้ก็ถ้าดูจากเลเวลของผมเนี่ย ก็คือเลเวล104นะครับ ก็คือคลิปแรกผมอัดไปแล้วแหละแต่ เผลอไปลบ <laughs> แล้วก็มาดูความโหดของเลเวล104กัน เนี่ย242เอามาทำไม อันนี้ก็ไม่ไหว หาไม่ไหวกัน อันนี้ไม่แน่ อันนี้ไม่แน่ มันก็ ตีขั้นไปเลย เอาเลย ไหนมันมิดได้ไงวะ เอาเลย จะฆ่าตันตายทำไม โอเค มิดอีกแล้ว ไอ้นี่แค่ ดูอ่อนเลยอะ อะไรวะ โอ้โห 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 ผมดูอ่อนเลย โอ้ ดูอ่อนเลย ที่2,000 อันนี้ก็ไม่ไหว ก็คือแบบเสมอเสมอกันหมด แล้วก็เดี๋ยวว่างจะเอามาให้ดูเล่นๆ ก็ จะไปทำการเล่นมินิเกมไม่น้อย เฮ้ย เอาเป็น Crazy Rocket แล้วกัน ง่ายๆไม่ต้องอะไร ต่อไปตามด้วย Capture Flag นะ เฮ้ยจะเดินเล่นใช่ไหม แล้วก็ให้มันผมยิงสลับสลับกัน โอเค เรายิงเลยเราไม่กลัว ยิงมันเลย เราไม่กลัว กระโดดได้ ผมเคยนะ โดดดีๆ โดดตกเฉย นี่มือเร็ว เอ้าอะไรวะ ตกใจ ผมเคยนะ เก็บแล้วยืนเฉยๆ สักพักนึง ตกเลย อุ๊ยอะไรวะ ไม่ได้บังสักที อ๋อกระตุกเนี่ย อุ๊ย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 อะไรอ่ะเขาขี้โกง What เขายังไม่เสร็จตูเลย บอกเลยพี่แม่นพี่แม่น พี่แม่นไอ้น้อง พี่แม่น นี่ได้ แต่มันคงไม่แข็ง นายคงจนมุมแล้วเพื่อนอุ้ยนายก็ยังรอด ถ้าฝั่งนั้นคือฝั่งนั้นนะ เข็มฮะ นั่นแหละ ฮะเข็มลงไป เก่ง จนมุม อันนี้อาแคบแคบแอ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 บ เย่ เย่ ดีใจจังเฮ้ ไป capture flag กันเถอะ เฮ้ย skin นี้เราก็มี เนี่ย เราก็ไปทำการซื้อ skin เล่นๆกันเถอะ อยากซื้ออะ อะไรอะกดอะไรอะ ไม่ ซื้ออะไรดีอะต้องซื้อให้ลูกน้องอะ เฟซได้ปะ เฮ้ยเมื่อกี้เจอ skin มาเหมาะอะ อย่างนี้ก็น่ารักเกิน เอ้ยเต็มเหมาะกับเรา แป๊บไปเคลียร์สล็อตก่อน อุตส่าห์เจอ skin ดีๆแล้ว ขายทิ้งเลยจ้า ถ้ามีอาเคป อะไรที่เป็น achievement ผมจะไม่ลบทิ้งนะ ไอ้ขวานปักหัวเนี่ยเอาไป ส่วน skin ของผมก็จะเอาไปเป็นที่ระลึก <laughs> เราเล่น โอ้อย่างเท่เลย ขอเจอ skin เมื่อกี้ สวยดี อ้าวไปเลย no อยากได้ skin เมื่อกี้ อุ้ยอันนี้ก็โอ้โห เฮ้ยชอบ แล้วอะไรเนี่ยกดอะไรกัน อะไรกดอะไรเนี่ย ไม่ใช่ back อะไรวะกดผิดอีกแล้วจะเล่นไหมชาตินี้ เอาละขอ โอ้ refresh ขอเถอะขอ มีแต่ 60K ได้เงินนะมี เนี่ย skin เมื่อกี้ที่มันซื้อไว้ ก็โอเค อะไรวะ skin นี้เป็นไง ไม่ออกแต่อยากได้ผมฟังเมื่อกี้น่าสวยดี มีวิธีหนึ่ง ขอลองใหม่ เร็วๆ มีเวลาน้อย กินเอ้ยเจอแล้ว อุ้ยอย่างเท่ ซื้อเลยจ้า สวยสวยสวย skin ยังสวย โอเคแล้วก็เป็นชาร์จชุดดีครับ นี่เลยรองเท้า อันนี้อะไร ใช้แล็บ อันนี้ ชุดโหดเนี่ยอย่าถามว่าไม่โหด ชาร์จอะไรต่อ perfect โอ้สตาร์ perfect ไม่ไหว อุ้ย hit rate สุดยอด อุ้ยตัวอะไรได้วะเนี่ยแป๊บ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 เข้าทีมเลยจ้ะ ทีมเลยจ้ะ เปลี่ยน นี่ hit rate ของเขาโหดจริง อันนี้ของยัง อ่อนอยู่นะ ของถือว่าระดับ อ่อนๆอยู่เจอชุดผมไปเนี่ย โหด แต่ skin มันเออไงไม่รู้อะ <laughs> หา skin ใหม่ดีกว่า ไม่คิดหากินเลยนี่หว่า ไม่ได้ทำเงิน ปีนี้ก็โอ้โห อันนี้อ่ะ โอ้อันนี้แอป อันนี้แอปเบลเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมอีก มีอะไรน่ารักน่ารักมันเนี่ย อันนี้หัวแดง อ๋อ เอานี้ก็ได้ <laughs> แต่อันนี้อ่ะโอ้ย เท่ เดี๋ยว เวลาไม่ถึง5 นาทีในการเล่น ไหน 10K เนี่ยนะ 10K ราคาสูงพอสมควร ตังค์มีซื้ออยู่แล้ว นี่ก็น่ารัก 1,500 โอ้โห มิคุ จะลอง 10K ไหม เอา 10K 10K มา จัดไป ตังค์แทบหมดอะ skin เก่าเก็บไว้งั้นแหละ เสียตังค์ไม่กี่บาทนะ แล้วก็เกมท้ายครับ go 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 ต้องชนะ ต้องชนะ ถ้าใครเจอผมก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะ หรือไม่ก็ให้ คอมเมนต์มาเลย ต้องเก่งต้องเก่ง คนคนนั้น ต้องเก่งเขา นะนะรักเราเถอะ เก่งเขา แว่นด้วย ไปด่าเขา พอ เอาจริงมั่ง เราจะอึ้ง 3 นาทีทันไหมเนี่ย น่าจะทัน2 นาทีครึ่งไม่ทันอยู่แล้ว ลองฟังเรื่อง อุ้ยไม่น่าจะ อะไรวะ อย่าหาไม่เตือนนะ ไอ้พวกนี้โหด เล่นกับใคร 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 อันนี้อ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อน เอาจริงนะแพ้ ไป แม่นซะด้วย เอ้าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ พี่แกขี้โกงมาก โอเคเอาคนที่ยิงก่อน คนที่สองจะใส่ให้ตรงกลาง แข่งแข่งแข่งโอ้โห อันนี้เล่นเล่นเล่นเฉย ไม่ได้แพ้ชนะ คุณน่าหาเรื่อง นี่ค่ะคนที่ยิง เนี่ยความได้เปรียบตรงนี้อ่ะมันให้เขาตกมาแล้วก็ได้พอดี อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ่อนให้อ่อนให้ คนที่ยิงนะครับ แล้วผมก็ตกมาตรงนี้อยู่ดี เอาสี่เป็นหนึ่งแล้ว ก้าวดีเพื่อน ไปไกลเลย เอาขอเถอะนะ อะไรอ่ะไม่ได้อ่ะ เราผมศูนย์ เขาหนึ่งกันสองสามสี่กัน แล้วผมสี่ผมเข้าไป ไม่ใช่จอย ทำหม้อเบบี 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 ตกเฉย มันใช้ยุทธศาสตร์ แผนยุทธศาสตร์ ในเมื่อเราไปไม่ได้ก็โดดสิวะ มา ก็ไปแบบตามนี้ไม่ได้ อ่ะไม่ได้สักทีไม่เคยได้เขาเลย เนื่องจากมันนานแล้วนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ